ที่ 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 เหลือเวลาอีก 8-9 วันนะ ถึงบุญใหญ่ การถวายมหาสังฆทานประวัติศาสตร์ 40,000 วัดทั่วไทย ที่วัดพระธรรมกายนะ บุญนี้ต้องบอกว่ายังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ถ้าเราไม่คิดก็ไม่แปลก ถ้าคิดแล้วก็แปลกนะ บุญนี้ไม่ใช่บุญธรรมดานะ ก่อนที่จะถวายสังฆทานได้เนี่ย มันต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ต้องมีคณะสงฆ์บังเกิดขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยบอกการถวายมหาสังฆทานเนี่ยได้บุญเยอะกว่าถวายพระองค์เอง เพราะฉะนั้นการถวายมหาสังฆทานนี้มันบุญใหญ่จริงๆ 40,000 วัดยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประเทศไทย และศึกษาดูตั้งแต่อดีตมาก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราโชคดีนะ ที่มาได้ยินมาเกิดในยุคของเราเนี่ยที่มีโครงการถวายมหาสังฆทานเนี่ย 40,000 วัดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุญตาบุญหูบุญใจ บุญแห่งความปลื้มนะ ถ้าเราไม่เห็นพระนะ 40,000 วัดเนี่ยเราลองคิดดูนะ คงจะเหลืองอาราม เราไม่เห็นญาติโยมเรือนแสนนะแต่งชุดสีขาวนะ เกิดมาภาพนี้นะได้เห็นก็เป็นบุญตานะถ้าได้ไปร่วมด้วยเนี่ยเป็นบุญแห่งความปลื้มเลยนะ เกิดมาชาตินี้ต้องบอกว่าคุ้มเลยได้ถวายทีเดียว 40,000 วัดเนี่ยเราซื้อบ้านซื้อรถซื้ออย่างอื่นเนี่ยเราซื้อได้ไม่นานมันก็พังไม่นานมันก็จากเราไปแต่บุญกุศลนี่แหละที่เราได้ทำ 40,000 วัดเนี่ยมันจะติดตัวเราไปนานแสนนานเพราะฉะนั้นแข่งรถแข่งเรือพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นอยากมีบุญนะเนาะก็ต้องไปทำบุญนะถ้าอยากมีบุญนะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราเนาะเราอยากมีบุญอยากมีบารมีเราก็ต้องไปทำเพราะฉะนั้นขาดอะไรก็ขาดได้เนาะอย่าขาดไปร่วมงานบุญที่วัดพระธรรมกายเนาะได้ไปรู้ได้ไปเห็นแล้วเราจะไปยังไง ก็ง่ายนิดเดียวอะในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนะ อยู่กันทุกตำบลทุกอำเภอ ทุกจังหวัด เราสามารถไปติดต่อ ร่วมเดินทางได้นะ แต่ต้องรีบติดต่อเลยนะเพราะตอนนี้แต่ละรถแต่ละคันนั้นต้องบอกว่า เต็มกันเกือบหมดแล้ว เพราะใครๆก็อยากไปเนาะเป็นบรรยากาศที่หาได้ยากในชีวิตอ่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากไปร่วมงานเนาะก็ไปติดต่อกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายเนาะ ในทุกตำบลทุกอำเภอที่มีอยู่หรือศูนย์เครือข่ายสาขา ก็สามารถไปร่วมได้หรือจะติดตามห้อยตาม พระ ในวัดนั้นๆวัดใกล้ๆที่ถูกนิมนต์ไป ก็สามารถติดต่อนะ ติดต่อติดตามห้อยตามไปร่วมงานบุญได้ เพราะฉะนั้นก็ขาดอะไรก็ขาดได้เนาะบุญใหญ่ๆอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยากจริงๆ มันเป็นโอกาสของชีวิตเนาะ ถ้า เราต้องบอกว่ามีบุญพอสมควรที่ได้มาได้ยินได้ฟัง เรื่องการถวาย มหาสังฆทานยิ่งใหญ่ 40,000 วัดทั่วไทยเนาะ ก็ขอให้เราได้บุญกันทุกๆท่านกันแล้วกันสำหรับท่านที่ ไปไม่ได้จริงๆก็ยังไงยังไงเนาะ ก็อย่าลืมตกบุญกันแล้วกันอย่างน้อยมีส่วนบุญสักวัดละ1 สตางค์วัดละบาทเนาะก็แล้วแต่เราตามกำลัง แต่ยังไงยังไงถ้า พูดถึง 40,000 วัดเราก็มีส่วนในบุญ ยังไงอย่าขาดบุญก็แล้วกันถ้าเราไปทำบุญแต่ละวัดแต่ละวัดเนี่ยต้องใช้ 40,000 วันเนี่ยวันละวัดนะ 40,000 วันเราก็ชีวิตเราก็คงไม่ทันเพราะฉะนั้นมาครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ย ถวายที่เดียว นะเสียเวลาแค่วันสองวัน ไปร่วมงานเราก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญ 40,000 วัดทั่วไทย